สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้มาเจอกันในภาคของคลิป ก็มาพูดคุยกันตามภาษาธรรมชาติว่าด้วยหัวข้อ สิ่งที่ยากที่สุด คือการที่เราคิดจะไปเปลี่ยนเขานะคะ เพราะแม้แต่เราก็ยังคิดแบบเขาไม่ได้เลย เออ แล้วเราจะไปคิดไปเปลี่ยนอะไรคนอื่นเขาได้ ในเมื่อเราเองเรายังไปเห็นขัดความคิดกับคนอื่นเขา สิ่งที่เขาคิดแล้วมันขัดใจเรา มันไม่ตรงกับความคิดของเรา แล้วเราอยากจะไปคิดที่ว่าจะไปเปลี่ยนความคิดของเขา นั่นแหละคือเราพลาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตอนไหนตอนที่เรามีความคิดที่ว่าจะไปเปลี่ยนความคิดของเขา ให้เขามาคิดเหมือนที่เราคิด ตัวเราเอง เรายังคิดแบบที่เขาคิดไม่ได้ ยังรับกับความคิดของเขาไม่ได้ แล้วเราจะไปเปลี่ยนความคิดเขาได้อย่างไร ทีนี้สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนั่นคือมาเปลี่ยนความคิดของเราเอง ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนความคิดของตัวเองให้ไปคิดเหมือนเขา แค่เราเปลี่ยนความคิดที่คิดจะไปเปลี่ยนเขา แล้วก็ยอมรับในความคิดของเขา แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปคิดเหมือนเขาแทนนะ การยอมรับในความคิดของเขาก็คือน้อมรับแค่นั้นเอง เคารพในความคิดของเขา ถึงแม้ว่าความคิดนั้นไม่ตรงกับจริตของเราไม่ตรงกับใจเรา แค่เรายอมรับว่าความคิดของเขา อันนั้นมันคือของเขา เขาคิดของเขาแบบนั้น เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาถูกของเขา มันอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่มันถูกใจเขา แล้วตัวของเราเอง เราไม่ถูกใจในความคิดของเขา มันก็เป็นความไม่ถูกใจของเรา ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันจะไม่ถูก มันไม่ถูกก็คือไม่ถูกใจเราแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่เราอยู่ อยู่ทุกวันนี้เราจะอยู่กันอย่างไร อยู่กันอย่างสันติในหมวดหมู่เพื่อนฝูงหรือที่ไหนก็ได้เนาะ ไม่ว่าเราจะอยู่กับใคร สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือการเคารพสิทธิของกันและกัน เคารพความคิดกัน แล้วเราจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติมากที่สุด สิ่งไหนที่ความคิดของเรามันขัดกัน เราก็แค่ไม่ต้องคุยกันเรื่องนี้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องคุยกัน เออ แต่เรายังมีเรื่องอื่นที่เราจะคุยกันได้อีกมากมาย ในหมวดหมู่ของการทำงานกับเพื่อนกับฝูงมีบ้างที่เราจะกระทบกระทั่งกันทางความคิดมุมมองอะไรต่างๆ แต่เราจะไปเปลี่ยนความคิดของเขาเปลี่ยนไม่ได้ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนั่นก็คือเปลี่ยนตัวของเราเอง บางอย่างถ้ามันอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะ มันก็เป็นธรรมดาที่ว่าขัดใจเธอบ้าง ขัดใจฉันบ้าง แต่ถ้าเราอภัยอโหสิให้กันได้ เราก็จะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เพียงแต่บางกรณีบางครั้งที่ว่าสิ่งไหนที่มันเป็นถ้ามันจะเป็นการทำงานที่จะต้องทำร่วมกัน แล้วเราเลือกได้ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วม อันนี้ก็แบ่งเป็นกรณีไปเนาะ สำหรับงานที่ว่าเราจะทำร่วมกันนะ แต่ว่าเธอคิดอย่างหนึ่ง ฉันคิดอย่างหนึ่ง ถ้าทีนี้เราก็ต้องเลือกเลือกยังไง ถ้าอย่างนั้นเราคิดไม่ตรงกัน ตรงนี้เราก็ไม่ต้องร่วมกัน แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีงานอื่นที่เราจะไม่สามารถร่วมทางกันได้ ชีวิตปกติทั่วไปของเราก็เช่นกัน การที่เราจะมีเพื่อนมีอะไรก็แล้วแต่ แน่นอนแหละว่าเพื่อนกันหรือเพื่อนพี่น้องทุกคนแหละพ่อแม่ลูก ไม่ได้แปลว่าจะคิดตรงกันเหมือนกันหมดทุกเรื่อง มันก็จะต้องมีบ้างที่คิดต่าง บางทีเห็นไหมคิดต่าง ขัดกันแล้วก็ทะเลาะกัน แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปด้วยได้เพราะอะไร อภัยให้กันต่างคนก็เคารพสิทธิของกันและกัน เท่านี้เอง เพราะฉะนั้น การที่คิดจะไปเปลี่ยนเขานั้นเป็นสิ่งที่ยากแล้วมันก็ไม่ได้ถูกต้องตรงธรรม แต่สิ่งที่ ถูกที่สุดนั่นก็คือ เคารพในสิทธิความคิดของเขา ความคิดของเขามันจะถูกหรือผิด ซึ่งมันก็เป็นของเขาเนาะ ถ้ามันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดไปเปลี่ยนความคิดของใครเขา แต่เราจงเปลี่ยนความคิดของเรา ความคิดที่ว่าคิดจะไปเปลี่ยนเขานั้นแทน แล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ไม่ว่าที่ไหนๆก็ตาม ใจเราก็จะสงบ ที่ใจของตัวตัวของเราเองก่อนด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแบ่งปันข้อคิดแลกเปลี่ยนข้อคิดนะคะ ขอบคุณค่ะ